สวัสดีครับ มาเจออาจารย์โชตอนบ่ายๆนะครับ วันนี้ก็ข่าวดีสักครึ่งหนึ่งก็แล้วกัน ในการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 5-4 นะครับ รับคำร้องของฝ่ายค้าน บอกว่าให้ประยุทธ์เนี่ยยุติการเป็นนายกรัฐมนตรี จนกว่าจะมีคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในประเด็นนี้ครับ ก่อนอื่นทักทายทุกท่านก่อนเลยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน ประเด็นเรื่องนี้สำคัญมากๆ หลายๆคนก็จะรู้สึกดีใจอยู่ แต่ว่าผมก็เลยตั้งหัวข้อว่าอย่าตีงูให้หลังหักนะครับ จะเป็นงูหรือเป็นควายก็แล้วแต่ท่านจะคิดเอานะครับ ว่าคนอย่างประยุทธ์เนี่ยสมควรจะเรียกมันเป็นงูหรือเป็นควาย แล้วก็เราจะมีประเด็นที่จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี่เลยครับ ชัดเจนเกี่ยวกับประยุทธ์เนี่ยว่า แล้วครม.ล่ะ หลายคนบอกว่าครม.ของประยุทธ์เนี่ยต้องอยู่รักษาการไหม ถามกันมาเยอะนะครับ แล้วก็หลายๆคนอยากได้ความกระจ่าง ซึ่งในถ้าจะเอาตามตัวบทกฎหมายนะครับ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญให้นายกรัฐมนตรีนะครับ ยุติการเป็นนายกชั่วคราว คณะรัฐมนตรีต้องหยุดทั้งหมดครับ อันนี้คือเป็นตัวตั้งต้นเลย หลายคนมาเอ้าทำไมไม่รักษาการล่ะทำไมก็เอาประวิตรรักษาการก่อน หรือว่าคณะครม.คนอื่นๆ กระทรวงอื่นก็ยังทำหน้าที่ต่อไปได้ ตามความเป็นจริงแล้วไม่ได้นะครับ ประยุทธ์ไม่ได้ลาออก ประยุทธ์ไม่ได้ยุบสภานะครับ เข้าใจประเด็นแรกก่อนนะครับ ประยุทธ์ไม่ได้ยุบสภา ที่จะต้องมีรักษาการ ประยุทธ์ยังไม่ได้ลาออก แต่นะครับ หลุดไปตามมตินะให้ยุติชั่วคราวไม่ได้เข้าทำเนียบ ให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้เนี่ย หลายคนจะได้เถียงกันอยู่ว่าเฮ้ยแล้วประวิตรขึ้นมาเป็นนายกชั่วคราวก่อนได้ไหมไม่ได้นะ ผมขอพูดตามที่ผมก็พอจะเข้าใจกฎหมายนะผมว่าไม่ได้นะ ไม่ได้นะที่ประวิตรจะขึ้นมารักษาการแบบนี้ไม่ถูกต้องง่ายๆเลย บทบัญญัติเขามีไว้แล้วครับ อยากให้นักกฎหมายของทางฝั่งเพื่อไทย ฝั่งก้าวไกล หรือฝั่งเสรีรวมไทยเนี่ย ลองคิดเรื่องประเด็นนี้ว่าการที่จะบอกให้ประวิตรรักษาการนายกไปพลางก่อนนั้นทำได้หรือไม่ทำได้หรือไม่ เพราะว่านะครับ รอศาลรัฐธรรมนูญก็ประมาณเดือนกันยา ในช่วงนี้ครับ พวกเราจะต้องขยับ นักประชาธิปไตยทุกคน เริ่มมีความหวังเห็นแสงสว่างทางปลายอุโมงค์แล้วว่า ถ้าจะไล่ประยุทธ์ให้ออกไป ต้องไล่ให้เด็ดขาด เอาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดในครั้งนี้ครับ อย่าปล่อยให้ประยุทธ์ลอยนวล ถ้าคุณมองว่าครั้งนี้ คุณยังไม่เห็นช่องทางหรือยังไม่เห็นโอกาสที่จะขับไล่ประยุทธ์จริงๆนั้น ผมว่าคุณก็ไม่ใช่นักต่อสู้ ยืนยันนะครับว่ารักษาการไม่ได้ เชิญครับแชร์ได้ครับแชร์ได้ทุกท่านที่เข้ามาทักทายกันก่อนเลย ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ทักทายทุกๆท่านที่เข้ามา วันนี้จะต้องมาเคลียร์กันเรื่องนี้ก่อนว่ารักษาการนายกได้ไหมอ่ะ รักษาการนายกได้ไหม ซึ่งหลายๆคนก็จะพูดมาหลากหลายแง่คิดนะครับ เพราะตอนนี้ถ้าเผื่อมาปฏิบัติหน้าที่เป็นนายกแทนหรือว่าอะไรต่างๆรักษาการอย่างเงี้ย มันไม่เข้าเกณฑ์นะผมขอบอกก่อนเลยนะครับ ว่ารักษาการนายกไม่เข้าเกณฑ์ทำไมถึงไม่เข้าเกณฑ์ ไม่ได้ยุบสภาไม่ได้ลาออกครับ ก็เลยไม่เข้าเกณฑ์ จะต้องให้ปลัดกระทรวงรักษาการครับ กระทรวงต่างๆ กระทรวงต่างๆที่นะครับ ที่อยู่ยังมีเจ้ากระทรวงต่างไอ้พวกที่ว่ายังเป็นสสอยู่ปฏิบัติหน้าที่ไปชั่วคราวก่อน อย่างนี้ต้องรีบเคลียร์ครับ ฝ่ายค้านฝากให้ฝ่ายค้านครับ ฝ่ายค้านต้องเดินเกมนี้ต่อ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญตีความออกมาแล้วนะครับ บอกว่าให้ประยุทธ์ยุติหน้าที่การเป็นนายก จนกว่าจะมีคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญออกมา ว่าจะเป็นนายกต่อหรือไม่ ซึ่งยังไงครับ ซึ่งยังไงผมก็มองดูชัดเจนแล้วว่า ประยุทธ์ต้องหลุด เนื่องจากว่าถ้าไม่อุ้มกันจริงๆนะ ต้องหลุดเพราะว่าคำสั่งจากในหลวงนะครับ ซึ่งพวกกันเองเนี่ย ไอ้พวกสลิมทั้งหลายแหละที่มันเป็นพวกพ้องกันเองที่พูดคุยกันอยู่เนี่ยก็อ้ำอ้ำอึ้งพูดไม่ถูก ก็วาระ8 ปี เป็นนายกตั้งแต่ยุคที่ยึดอำนาจมา ก็ได้การแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์นะครับ คุณจะก้าวล่วงพระราชอำนาจของในหลวงร.9เหรอ ถามใจคนไทย ถามใจไอ้พวกสลิมที่มันแอบอ้างว่ามันรักสถาบันนักหนา แล้วพวกมึงมองยังไงอ่ะ ให้เขามาเหยียดนะครับ ถือว่าเหยียดบารมีเลยนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่9นะ ที่เพราะว่าโปรดเกล้าลงมา นับตั้งแต่วันไหนครับ ผมก็ยังงงศาลรัฐธรรมนูญเช่นกัน ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ก็ยังอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง ท่านเป็นนักกฎหมาย ท่านเป็นคนที่ตีความกฎหมาย ท่านเป็นคนใช้ดุลพินิจครับ ศาลรัฐธรรมนูญใช้ดุลพินิจ แล้วเมื่อศาลรัฐธรรมนูญใช้ดุลพินิจแล้ว มติ5-4ก็ยังงงอยู่นะครับ เฮ้ย5-4เหรอ ทำไมไม่9-0ไปเลย ชัดเจนว่ารับคำร้องจากฝ่ายค้านเนี่ยต้อง9-0เพราะอะไรครับ มันชัดเจนว่า8 ปี ตามรัฐธรรมนูญ การเป็นนายกเนี่ย คุณจะละเมิดรัฐธรรมนูญไม่ได้ จะละเมิดรัฐธรรมนูญไม่ได้เลย เพราะเขานับครับ นับตั้งแต่การเป็นนายก จะอ้างเองว่าก่อนหน้านี้ไม่นับใส่ จะมาเริ่มนับหนึ่งใหม่หลังจากประกาศใช้รัฐธรรมนูญฟังไม่ขึ้นครับ ฟังไม่ขึ้น การที่แอบอ้างแบบนั้นฟังไม่ขึ้น เพราะมันจะกลายเป็นการ set zero ถ้าจะแอบอ้างว่า จะนับตั้งแต่การใช้รัฐธรรมนูญปี 60 มาชวนก็นับหนึ่งใหม่สิ คุณทักษิณก็นับหนึ่งใหม่ คุณยิ่งลักษณ์ก็นับหนึ่งใหม่สิครับ มันจะวุ่นวาย และมันก็จะไม่เป็นบรรทัดฐานด้วย จะแถยังไงจะอะไรยังไงตอนนี้ไม่ได้แล้ว และที่สำคัญฝากบอกทุกท่านไปว่าไม่มีนายกรักษาการนะครับ ตอนนี้ครม.ขาลอย ครม.ขาลอยนะครับ ซึ่งหัวหน้าเขาก็คือนายกรัฐมนตรี ที่ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปพลางก่อน อ้าวและอำนาจมันตกอยู่กับใครผมก็บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับว่าอำนาจมันต้อง อยู่ที่ปลัดกระทรวงครับที่ต้องมาพูดคุยกันแต่ละกระทรวงแต่ละกระทรวงต้องมาประชุมปรึกษาหารือซึ่งกันและกันไม่ใช่ว่าจะแต่งตั้งโอ้ถ้าอย่างนั้นก็เอารองนายกมาเป็นรักษาการเอาประวิตรเข้ามาสิไม่ได้ครับ ผมขอยืนยันว่ามันไม่ได้ แต่ถ้า จะดันกันแบบนั้นก็ต้องสู้กันแหละครับ ช่วงนี้ นักต่อสู้ทั้งหลายแหล่ ต้องออกมาเคลื่อนไหวนะครับ เป็นเวลาของพวกคุณแล้ว เป็นเวลาของคุณที่ต้องออกมาต่อสู้แล้วว่าแสดงเจตนารมณ์ที่ไม่เอาเผด็จการใดๆทั้งสิ้น แสดงเจตนารมณ์ที่ฉันจะไม่เอาคนที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาอีกต่อไปและแสดงเจตนารมณ์ว่าการที่จะแก้ไขกฎกติกาใดๆนั้น อย่าให้เอะอะอะไรก็จะ เป็นภาระของศาลเป็นภาระของศาลอย่างเดียวไม่ได้ นะครับสภานิติบัญญัติ ที่เคยแต่งตั้งที่เคยกินรวบประเทศไทยมานะครับ ดันประยุทธ์ขึ้นมาเป็นนายก แล้วก็รับตำแหน่งตั้งแต่ปี 57 แล้ว จะแถอะไรอีกครับ คุณแถต่อไปไม่ได้ ประยุทธ์ ในเมื่อหลังจากนั้นมาคุณได้ขึ้นมารับตำแหน่งโปรดเกล้าลงมาเรียบร้อยแล้ว จากในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วย คุณจะบอกว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 โปรดเกล้าเป็นนายกคุณเป็นโมฆะเหรอครับ หรือไม่นับใส่เหรอ เฮ้ย บังอาจครับ บังอาจจาบจ้วงพระราชอำนาจนะครับ ประยุทธ์ หรือว่าประยุทธ์ไม่เคยกลัว หรือว่าประยุทธ์ไม่เคยกลัว ไม่กลัวใครเลย แม้กระทั่งการยึดอำนาจ ประยุทธ์บอกว่าเคยฉีกรัฐธรรมนูญมาแล้ว กลัวทำไมรัฐธรรมนูญเหรอ หรือจะเอายังไง พูดกันตรงไปตรงมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ในเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น บ้านเมืองเราจะต้องผลักดันให้มันเข้าสู่ความปกติให้ได้เร็วที่สุด สลิ่มเคยแอบอ้างความสงบมาบอกว่าประยุทธ์เท่านั้น ประยุทธ์เท่านั้นที่จะยุติทุกสิ่งทุกอย่างได้ ประยุทธ์เท่านั้นถึงจะทำให้ประเทศชาติสงบ ก็มันเอาความเลวของสลิ่มนั้นมาเป็นข้ออ้างในการจะก่อการ สลิ่มพร้อมที่จะฆ่าคนไทยครับ สลิ่มพร้อมที่จะทำเลวทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถ้าให้ประยุทธ์มาเป็นนายกสลิ่มรับได้ ก็จะไม่ทำเลวเหมือนโจรบังคับคุณครับ โจรบังคับคุณอยู่ตอนนี้ สมมุติว่าโจรข่มขืนคุณ และบอกว่าถ้าคุณยอม หมายถึงแฟร์ๆ กันไป คุณกำลังโดนกดอยู่นะครับ โดนคนเลวคนชั่วจัดการคุณอยู่ ตอนนี้ 3 ป.วางแผนว่าจะอยู่อีก 12 ปีให้มันครบ 20 ปี แต่นะครับ ผมจะบอกให้ ความบ้าอำนาจของทหาร ความบ้าอำนาจของเผด็จการ มันไม่เคยมีแผนที่จะอยู่ 20 ปีหรอกครับ มันจะอยู่ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ถ้ามันอยู่ลากไปได้ถึง 20 ปี มันก็จะบอกว่า เฮ้ย ที่ผ่านมา 20 ปี กูมีผลงานเยอะแยะมากมายนะเว้ย สร้างถนนหนทางอะไรต่างๆ นานา กูมีผลงานเยอะแยะมากมาย กูเป็นต่อดีกว่า ไอ้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีที่บรรจุไว้นั่นน่ะ สามารถลากยาวต่อไปได้ เพราะว่าลุงตู่ดี ทหารดี ถ้าไม่ดีอยู่ไม่ได้ขนาดนี้หรอก ข้ออ้างมันจะมาเต็ม พวกนี้ไม่รู้จักพอครับ เผด็จการยุคไหนต่อยุคไหนไม่เคยพอ แล้วความอิ่มหนำสำราญที่พวกมันได้รับนี้ มันมากับคราบน้ำตา แล้วก็ความเป็นทาสของพวกคุณ พวกคุณตกเป็นทาสทหาร ถูกขูดรีดภาษี ถูกบังคับให้ทำงานด้วยค่าแรงต่ำๆ เมื่อค่าแรงต่ำๆ กดลงไป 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 ภาษีอะไรต่างๆ นะก็ขูดเอา ขูดเอา แล้วคุณจะเหลืออะไรครับ ถามแบบชัดๆ เลยว่าพวกคุณเนี่ยยังจะยอมให้เขากดขี่ข่มเหงไปจนวันตาย คุณเกิดมาในชาติเนี่ย แล้วคุณจะไม่อยากจะมีความเป็นไทย มีความภาคภูมิใจในความเป็นมนุษย์ของคุณเลยเหรอ ถ้าคุณจะอยู่เฉยๆ สำหรับผมเองนะครับ ตอนนี้มีความต้องการแล้วว่า อยากจะไป อยากจะออกไปต่อสู้ครับ พร้อมเช่นกันครับ ต่อให้ไม่มีเงินครับ ถ้าใครจะสนับสนุนก็สนับสนุนมาได้นะครับ สนับสนุนได้เหมือนเดิมนะครับ ที่กสิกร เดี๋ยวผมจะปักหมุดบัญชีไว้ให้ครับ ปักหมุดบัญชีกสิกรไว้ให้ 0661262885 นะครับ เหมือนเดิม เดี๋ยวฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ทุกๆ ท่าน เตรียมตัวนะครับที่จะออกไป เราจะต้องไม่ให้สูญเปล่า รอบนี้อย่าสูญเปล่านะครับ เราต้องจัดการกับประยุทธ์ให้มันออกไปให้ได้ อย่าอยู่เฉย ถ้าคุณเป็นไทยเฉย จงออกไปช่วยกลุ่มน้องๆ สำหรับผมเองเนี่ย ในคอผมก็ไม่เหลือแล้วครับ ทองนี่ต้องเอาไปจำไว้ แล้วก็เตรียมตัวที่จะไปนะครับ ไปอยู่ต้องไปอยู่ ไปกิน ไปพัก ไม่มีใครช่วยนะครับ บางทีไปเจอคนในม็อบต่างๆ ในการต่อสู้ด้วยกัน ใครที่ไปอยู่ในม็อบจะรู้ว่าลำบากแค่ไหน ถ้าม็อบมีการขับเคลื่อนจริงๆ จังๆ ด้วยสภาวะทางความพร้อมทางร่างกายและจิตใจ ผมเชื่อว่าม็อบเราจะสู้คนชั่วๆ ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ทุกๆ คนอย่าลืมว่า ครม. ชุดนี้ต้องไปทั้งคณะ ครม. ต้องยุติทั้งคณะครับ กฎหมายมีบังคับไว้อยู่แล้วว่า เมื่อนายกรัฐมนตรีบอกให้ยุติ สิ้นสุดการมีอำนาจชั่วคราว ครม. ก็ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ จะรักษาการไม่ได้นะครับ ต้องให้ปลัดกระทรวง อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ อย่างนี้เลย จะมาตะบี้ตะบันให้ประวิตรมาเป็นรักษาการไม่ได้นะครับ จะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ขอกำลังอกกำลังใจกับทุกๆ คน ออกไปขย่มให้รัฐบาลนี้มันออกไปโดยเร็ว จนมันจะสร้างหนี้สินไว้พวกเรา และสร้างความชิบหายไว้ให้คนไทยอีกมากมายในอนาคต ประเด็นต่อไปนะครับ ประเด็นต่อไปว่าทหารเนี่ย สมควรที่จะมายุ่งการเมืองอีกต่อไปไหม ผมเองถึงจะเป็นเสื้อแดง แต่ผมไม่ได้ปฏิเสธทหารดีๆ นะครับ ทหารถ้าจะแอบอ้างอยากจะเข้ามาดูแลประเทศ อยากจะเข้ามาช่วยเหลืองานในประเทศนี้ อย่าตกเป็นเครื่องมือนักการเมืองของบางพรรคแบบนี้ ที่ผ่านมาเราเห็นทหารอย่างประยุทธ์เนี่ย ตกเป็นเครื่องมือของพรรคการเมืองบางพรรค เพื่อสถาปนาตัวเองขึ้นมา มีอำนาจ มีตำแหน่ง สร้างรัฐบาลร่วมกันนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าทหารเลวทุกคนนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าตำรวจเลวทุกคน ผมไม่ได้บอกว่าข้าราชการเลวทุกคน นี่คือเรื่องจริง แล้วก็คนไทยนะครับ จะแอนตี้ ยิ่งแอนตี้นะครับ ยิ่งแอนตี้บอกทหารไม่ควรยุ่งการเมือง ทหารไม่ควรยุ่งการเมือง แต่ว่าเขาใช้จุดนั้นแหละครับ ไอ้พวกพรรคการเมืองมันขุดหลุมพรางให้พวกเราด่าทหาร ด่าตำรวจ ด่าข้าราชการ แต่ไม่ด่าพรรคการเมืองของมันน่ะ มันเอาทหารมาเป็นเป้า ส่วนทหารเนี่ยก็บ้าจี้ เขายกยอหน่อย โอ้ย ท่านเหมาะสม ท่านดี ท่านอย่างนี้ บ้าจี้ครับ บ้าจี้และเหลิงอำนาจ เข้ามาบอกว่าขอเวลาอีกไม่นาน แต่ไปๆ มาๆ เริ่มสนุก เริ่มสนุกกับการมีอำนาจ เริ่มสนุกกับการได้เห็นผลประโยชน์ที่มันอยู่ต่อหน้าต่อตา แล้วมันไหลเข้ากระเป๋าตัวเองด้วย แล้วมันไหลเข้ากระเป๋าพวกพ้อง เริ่มเห็นผลประโยชน์ที่เงินมหาศาลที่กู้จากต่างชาติโดยเอาประเทศเราไปค้ำประกัน ตอนนี้ประยุทธ์เดินเกมพลาดอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าจะเอาแผ่นดินไทยขายให้กับต่างชาติ แม้กระทั่งสลิ่มด้วยกันเองหลายคนหลายคนสลิ่มมันยังรับไม่ได้เลยบางคน ไอ้สลิ่มที่มันเคยกล่าวหาว่าคุณทักษิณขายชาติอย่างนั้นอย่างนี้ พอมองมาดูประยุทธ์ อ้าว จะให้พวกนักธุรกิจมาซื้อที่ดินมาซื้อบ้านในประเทศไทยได้ ยึดประเทศไทยเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดได้ แล้วก็ออกเผ่าพันธุ์ของพวกมัน คนรวยๆ จะกดขี่ข่มเหงคนจนๆ ที่เป็นคนในแผ่นดินนี้อยู่ร่ำไป แล้วก็จะกดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนไม่มีวันที่สิ้นสุด ประยุทธ์ทำแบบนี้ ผมบอกเลยนะว่าผิดพลาดอย่างมาก อ้างว่าประเทศไทยมีงบประมาณน้อย อ้างว่าเราต้องหาทุนเข้าประเทศ แล้วมึงบริหารมา 8 ปี มึงทำอะไรได้บ้าง บริหารมายังไง ใช้งบประมาณไป 20-30 ล้านล้านแล้ว มึงยังมาผลาญไม่พอ แถมยังสร้างหนี้ให้พวกลูกหลานพวกเรา โดยที่ไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ได้ถนนสี่เลนไม่กี่จุดในประเทศนี้ ทั้งๆ ที่ใช้งบประมาณและก็สร้างหนี้ไปถึง 10 ล้านล้าน คุณยิ่งลักษณ์จะกู้แค่ 2.2 ล้านล้านมาสร้างรถไฟความเร็วสูง มึงก็ไม่ยอม ฉะนั้นเลยนะครับ วันนี้เป็นกำลังอกกำลังใจให้กับคนที่จะออกมาต่อสู้ ไม่ว่าเสื้อส้ม เสื้อแดง หรือเสื้อเหลืองที่สำนึกผิดแล้ว กลุ่มเสื้อเหลืองอย่างกลุ่มทนายนกเขาที่ก็คงจะไม่เลวเท่ากับพวกสุเทพหรอกมั้ง ทนายนกเขาคงไม่เลวเท่าสุเทพ แล้วจะออกมาแก้ตัวในสิ่งที่ตัวเองทำผิด ก็ลองดูว่าจะเอาจริงไหม กลุ่มคุณจตุพรที่คนเสื้อแดงก็บอกว่าเป็นอดีตประธาน นปช. นะครับ แล้วจะออกมาต่อสู้ ลองให้เขาทำ ว่าเขาจะจริงใจหรือจะแค่ปาหี่หรืออะไรยังไง เราต้องดูกัน ส่วนน้องๆ นะครับ ส่วนน้องๆ ที่ออกมาชู 3 นิ้วออกมาต่อสู้ วางทุกสิ่งทุกอย่างไว้แล้วก็ไล่ประยุทธ์ครับน้องๆ ผมจะไปเป็นแนวร่วม ผมเองไม่อยากดังครับ ผมเองไม่อยากผุดขึ้นมาบอกว่าโอ้ยฉันจะเป็นแกนนำเอง ฉันจะพาสู้ ฉันจะนั่นนี่ไม่เอาครับ ผมเองไม่ได้อยากดัง ผมอยู่เท่าที่ผมอยู่ได้ ผมสู้เท่าที่ผมสู้ได้ ผมไม่เกินตัว ต้องขอบคุณหลายๆท่านที่สนับสนุนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมเรื่อยๆตลอดเวลา ผมเองผมก็ดีใจนะครับ ในการที่พวกเรามา ได้มาพบปะกัน แล้วก็หลายๆเพจก็เอา เพจของผมเนี่ยออกไปกระจายข่าวสารให้ต้องขอบคุณเป็นอย่างมาก ไม่หวงลิขสิทธิ์ครับ เพราะว่าเพจของผมเนี่ยถูกปิดกั้นจากกระทรวงนะครับ กระทรวง ICT อะไรต่างๆนะผมโดนยึดเพจอยู่ แต่ก็ยังมีช่องทางเล็ดลอดออกไปได้ มีคนได้เห็นบางส่วน แล้วก็มีเพจอื่นๆเอาไปตัดในช่อง YouTube บ้างในเพจของเขาบ้าง ขอบคุณไปอย่างมากเลยครับ ไม่หวงลิขสิทธิ์ครับ เอาไปได้ตามสบายอาจารย์โชคนนี้แฟร์ครับ แฟร์กับทุกคน แล้วก็พร้อมที่จะเข้าไปร่วมกับน้องๆ กลุ่มอื่นๆจะว่ายังไงก็ตามนะครับ ผมเองอยากเข้าไปสู้ร่วมๆกับน้องๆอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเราสู้กับน้องๆมาตั้ง2 ปีแล้วเนี่ย เราสร้างลู่ทางมาจนมันถึงปัจจุบันนี้ เราอย่าเอามันไว้ เราอย่าเอาคนอย่างประยุทธ์ไว้ สุดท้ายแล้วนะครับ ขอบอกทุกๆท่านไว้ว่า ตามกฎหมายแล้วเนี่ย ต้องไม่มีรักษาการนายกในปัจจุบันนี้นะครับ หลักๆเลยประยุทธ์ให้ยุติแล้ว ประวิตรจะขึ้นมาเป็นนายกรักษาการไม่เอาครับ ไม่ได้ ไม่ได้ลาออกและไม่ได้ยุบสภาครับ ถ้ายุบสภานะโอเคคุยกันได้ ลาออกโอเคคุยกันได้ และถ้ายังมาทำงานในทำเนียบนะครับ ได้เห็นดีกันครับ จะบอกให้นี่จะเป็น นะครับฟางเส้นสุดท้าย ถ้าประวิตรยังรักษาการนายกแล้วเข้ามาอยู่ในทำเนียบ เราจะต้องตีประเด็นนี้ด้วยว่าผิดกฎหมายไหม เอาอำนาจใดเอากฎหมายมาตราใดมารักษาการ หรือเอาคำสั่งใดมารักษาการ เราต้องเอาเรื่องนี้ให้เคลียร์ ครับขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้มาพูดกันสั้นๆ ด้วยความ อิ่มเอมใจ ด้วยความสุขใจ เกี่ยวกับเรื่องที่ คนอย่างประยุทธ์ ได้หลุดออกจากเก้าอี้ด้วยคำสั่งศาลนะครับ อาจจะแค่ชั่วคราว แต่เราต้องคาดหวังครับว่าอย่าตีงูให้หลังหัก เราต้องคาดหวังว่าต้องเอามันออกให้ได้ ประยุทธ์คือตัวสร้างความเกลียดชังในสังคมไทยในยุคใหม่ ประยุทธ์เป็นต้นแบบที่เลวร้ายนะครับ หลายๆคนมองดู อ้าว ทำไมมันอยู่มาได้ 8 ปี ทำไมคนไทยทนกันนัก ทำไมคนไทยยอมให้คนชั่วๆมาปกครองตัวเอง ถามใจตัวเองนะครับ ถ้าไม่ฉวยโอกาสครั้งนี้ ถ้าคุณไม่ออกมาสู้ร่วมกันครั้งนี้ พวกคุณเองก็รอให้พวกมันกดขี่พวกคุณต่อไป สำหรับผมเอง ผมคิดว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว ที่ผมก็จะเข้าไปร่วมกับน้องๆ โอเคนะครับ บอกทุกๆท่านให้รับรู้ร่วมกัน ว่าปัจจุบันนี้ประยุทธ์อยู่เกิน 8 ปีไม่ได้แล้วครับ วันนี้วันสุดท้ายของมันแล้ว แล้วก็สุดท้ายแล้วศาลจะวินิจฉัยออกมาแบบไหน ต้องกดดันช่วยกัน ต้องขับเคลื่อน ต้องผลักดันเอาเรื่องจริงออกมาพูดนะครับ ต้องกระตุ้นจิตใต้สำนึกของคนที่จะบอกว่าให้ประยุทธ์อยู่หรือไม่อยู่ อำนาจตอนนี้เราจะหวังพึ่งใครไม่ได้แล้ว เราต้องหวังพึ่งพวกเราเป็นหลัก ถ้าเราทิ้งโอกาสตัวนี้ออกไป เราไม่ฉวยเอาโอกาสไว้ แล้วก็ขับเคลื่อนจนไล่ประยุทธ์ออกไปให้ได้จริงๆนั้น คุณจะอยู่ภายใต้อำนาจของเผด็จการนี้ไปอีกหลายปี แล้วฝั่งประชาธิปไตยจะเหน็ดเหนื่อยไปอีกกว่าเดิม พวกเรานักสู้ครับ เหนื่อยก็เหนื่อย แต่ว่าเราไม่อยากจะสู้นาน มันต้องมีจุดสิ้นสุดสิ มันต้องได้รับชัยชนะบ้างสิ แล้วบ้านเมืองเราก็ต้องปล่อยให้มันอยู่ตามกฎที่มันควรจะเป็น ให้มันถูกต้องมากกว่านี้นะครับ ฝากถึงทุกท่านด้วย ออกมาสู้กันครับ ออกมาสู้ร่วมกัน ผมไม่ได้เชิญชวนใครนะครับ บอกแค่ใจตัวเองว่าถ้าตัวเองเป็นนักประชาธิปไตย ต้องออกไปสู้ด้วยใจตัวเอง ต้องออกไปสู้ด้วยกายตัวเองนะครับ อย่าลืมนะครับ โอเค วันนี้ทักทายกัน ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วก็หลังจากนี้ติดตามข่าวสารไว้ให้ได้มากที่สุด แล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตา ช่วยกันขับไล่ประยุทธ์ให้ออกจากตำแหน่งนี้ ซึ่งมันไม่เหมาะกับมันนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง สวัสดีครับ